สวัสดีครับ เพื่อนๆสมาชิก สอ.ม.อ. ทุกท่าน ผมรองศาสตราจารย์ ดร.ยุทธนา ฏิระวณิชย์กุลนะครับ เป็นสมาชิกสหกรณ์และเป็นผู้แทนสมาชิกมาสองสมัยนะครับ ตอนนี้ผมคิดว่ามันก็ถึงเวลาที่เราควรจะมาช่วยกันดูแลสหกรณ์ เนื่องจากว่าผมเป็นข้าราชการบำนาญ ข้าราชการเกษียณจากภาควิชาฟิสิกส์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ของเรานี่เองนะครับ ที่วิทยาเขตหาดใหญ่นะครับ เคยทำงานบริหารมาหลายตำแหน่งตั้งแต่ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายศิษย์เก่าสัมพันธ์นะครับ หัวหน้าภาควิชาฟิสิกส์นะครับ และก็รองคณบดีคณะวิทยาศาสตร์ฝ่ายอาคารสถานที่สิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็นิเวศวิทยา ก็ทำงานในเชิงบริหารมาก็เป็น 10 กว่าปีนะครับ อย่างไรก็ตามก็ไม่ได้ทิ้งงานทางด้านวิชาการนะครับ แล้วก็ก่อนตอนเกษียณอายุราชการแล้วก็ยังช่วยคณะทำงานต่อในเรื่องของงานที่เกี่ยวข้องกับชุมชนสัมพันธ์ ก็คือบริการวิชาการนะครับ ในโครงการที่อาจจะเคยได้ยินกันก็คือโครงการ U2T นะครับ หรือว่า University to ตำบลนะครับ ก็ได้ไปทำงานที่ตำบลตะเคียะนะครับ ก็เป็นงานลักษณะที่ค่อนข้างจะท้าทายนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นงานที่ไปสู่ชุมชน ก็ต้องให้ทางชุมชนเนี่ยเขาได้รับประโยชน์นะครับ ทีนี้ทำไมเหตุผลอะไรทำไมถึงมาทำงานสหกรณ์นะครับ เพราะว่าผมคิดว่าเราก็ถึงเวลาที่จะต้องมาช่วยกันดูแลนะครับ และก็ช่วงนี้เนี่ยหลังจากการระบาดของโควิดใหญ่เนี่ยเราก็จะพบว่าปัญหาของหนี้สินปัญหาของการทำกิจการทางด้านต่างๆเนี่ยมันก็เกิดการดาวน์ลงนะครับ เพราะฉะนั้นสหกรณ์ก็มีความจำเป็นที่จะต้องมีการเข้ามาดูแลในตรงนี้มากขึ้นเพื่อหมู่มวลสมาชิกของเรานะครับ ในกลุ่มของสมาชิกของเราเนี่ยก็มีความหลากหลายมากนะครับ ผมคิดว่าประสบการณ์จากการทำงานบริหารประสบการณ์จากการทำงานวิชาการ แล้วก็การทำงานที่ผ่านมาแม้กระทั่งในปัจจุบันเนี่ยผมก็ยังเป็นที่ปรึกษาสมาคมผู้ปกครองครูและนักเรียนโรงเรียนมอ.วิทยานุสรณ์นะครับ เป็นอาจารย์พิเศษของโรงเรียนกวดวิชานะครับ เป็นรีวิวเวอร์หรือเป็นผู้อ่านบทความวิจัยทางด้านวิชาการในระดับชาติระดับนานาชาตินะครับ ก็คิดว่าประสบการณ์จากการทำงานเนี่ยน่าจะเข้ามาช่วยการทำงานของสหกรณ์ได้ในระดับหนึ่ง ก็ขอฝากตัวด้วยนะครับ เบอร์ 3 เขต 1 นะครับ สวัสดีครับ